ชาเขียวหลักร้อยที่หลายคนกินอยู่นั้น รู้หรือไม่ว่ามันใส่สีผสมอาหารกันโคตรเยอะ คำถามนี้ผมโคตรสงสัยเพราะผมพยายามหาชาเขียวมาทำอาหารเสริมแล้วก็ทำขาย แต่ปรากฏว่าถ้าผมต้องทำสินค้าราคาหลักร้อยขายเนี่ย ผมก็จะต้องเลือกมัทฉะที่เป็นเกรดกู๊ดหรือเป็นเกรด kitchen grade ที่สีของมันเนี่ยอาจจะไม่เขียวสดใส แต่ก่อนที่ผมจะขายผมก็ทำการสำรวจตลาดดูว่าในตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรขายบ้าง ทำไมบางอันเนี่ยหน้าตาของผงนะครับ เปิดขวดมาเนี่ยมันก็เป็นแบบกู๊ดแบบ kitchen grade เหมือนด้านซ้ายสุด แต่เมื่อเอามาละลายน้ำแล้วเนี่ยสีมันเขียวอีเลย สีมันเขียวสวยเลย ทั้งๆที่ไอ้พวก kitchen grade นะครับ ถ้าเอามาละลายน้ำสีมันจะออกเขียวๆแต่ว่าออกไปทางเหลืองมากกว่า ด้วยความสงสัยต่างๆ นานาเนี่ยผมอุตส่าห์เดินทางไปเลยนะครับ ที่ชิซุโอกะ แหล่งปลูกชาเขียวออร์แกนิกของญี่ปุ่น ที่เป็นผู้ส่งออกชาเนี่ยรายใหญ่ของโลก เพื่อเรียนรู้ว่าทำไมชาเขียวที่ดีเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง และชาเขียวที่เกรดต่ำลงมาหน้าตาเป็นยังไง โดยสรุปสั้นๆนะครับ ชาเขียวที่ดีหรือ Ceremonial Grade เนี่ยปีหนึ่งจะเก็บเกี่ยวได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น และมีปริมาณน้อยมากๆ นั่นหมายความว่ากระปุกเล็กๆ ห้าสิบ กรัมเนี่ยราคาอาจพุ่งไปถึง สามพัน สี่พัน บาท ร้อยกว่าบาทเนี่ย Ceremonial Grade มันไม่มีหรอกครับ หรือต่ำกว่าพันเนี่ยมันก็หาได้ยากแทบจะไม่มีเลยนะ เพราะว่าของเนี่ยมีจำกัดจริงๆ แต่ที่ขายกันอยู่นะครับ ก็มักจะเป็นเกรดที่เขาเก็บเกี่ยวครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ซึ่งสีเนี่ยมันก็อาจจะเขียวแต่ไม่สวยเท่า Ceremonial Grade ของแท้ หรือการเก็บเกี่ยวนอกฤดูเนี่ยเก็บเกี่ยวเรื่อยๆเนี่ยสีมันก็จะออกเหลืองเรื่อยๆ รสชาติมันก็จะ drop ลงเรื่อยๆนะครับ แต่ราคามันก็จะถูกลง ตรงนี้ผู้ผลิตอาหารหลายท่านนะก็อยากทำให้สีเขียวทำยังไง มันก็คือการใส่สีผสมอาหารเข้าไปนั่นเอง นี่ครับลองซื้อชาเขียวเกรดเร็วๆ ที่ไม่ผสมสีเลย เอามาละลายน้ำดูนะ จะเห็นว่าสีมันนะออกแนวเหลือง ออกแนวน้ำตาลด้วยซ้ำไม่ได้ออกโทนเขียวเลยนะครับ แต่ถ้าเอามาแต่งสีนะ สีมันจะทำให้เขียวสวยได้ แล้วก็ราคาถูกด้วย เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงเลย และผม test แล้วด้วยว่าชาเขียวนะ ที่มัทฉะผงชาเขียวมัทฉะที่ขายอยู่ในราคาหลักร้อยนะ ใส่สีกันเยอะและไม่โชว์ว่าใส่สีบนฉลากด้วย ทั้งๆที่เรื่องนี้ผิดกฎหมายนะครับ การที่เราจะผลิตอาหารและจะใส่เอ่อเขาเรียกว่า food additive เนี่ยหรือสีลงไปในอาหารเนี่ยเราต้องบอกบนฉลากด้วยว่าอันนั้นเนี่ยมีการใส่สี แต่ที่เห็นลักไก่กันมากก็คือจะบอกว่ามันเป็นชาเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลองเอาไปพิสูจน์ ผมบอกให้เลยว่าวิธีการพิสูจน์ง่ายๆเนี่ยคุณเอาน้ำเปล่ามาหนึ่งแก้วนะครับ ใส่ให้เต็ม พอใส่น้ำเปล่าให้เต็มปุ๊บเนี่ยคุณเอาผงชาเขียวตัวนั้นนะครับ ที่สงสัยว่าใส่สีหรือไม่สีเนี่ยปริมาณเล็กน้อยนะ วางลงไปบนหยอดหยอดลงไปในแก้ว แล้ว เอาตาเนี่ยส่องดูใกล้ๆ คุณจะเห็นว่า มันจะมีสีนะครับละลายออกมา ละลายออกมาช้าๆ นั่นแหละ คือสีผสมอาหาร เพราะว่าชาเขียวที่แท้จริงนะ เวลามันลงน้ำนะครับ มันก็จะไม่มีคราบของสีปนออกมานะ อันนี้เห็นได้ชัดเลย ผมเอาไปละลายแล้ว สีที่เขาใส่นะครับ ก็คือสีน้ำเงิน เพราะสีน้ำเงินเนี่ย เมื่อมันไปผสมกับสีเหลือง มันจะกลายเป็นสีเขียวสวยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ตอบข้อสงสัยได้ ผมพยายามหาตอบโจทย์นี้มานานแล้วว่าเฮ้ยชาเขียวเนี่ยทำไมร้อยกว่าบาท แต่มันสามารถเอาไปละลายน้ำและเขียวสวยจัง ทั้งๆที่มันควรจะเป็นแบบนี้นะ มันควรจะเป็นแบบนี้ เนี่ยคือธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อชาเขียวสวยธรรมชาติ แต่แบบโอ้เขียวสวยเลยราคาหลักร้อย มีความเป็นไปได้สูงว่า มันมีสีผสมอาหาร แต่ถามว่ามันอันตรายไหมสีผสมอาหารที่ใส่ในชาเขียวเนี่ย ถ้าใส่ในปริมาณที่อย.กำหนดและเขาแนะนำเนี่ยว่ามันไม่ปลอดภัย ว่ามันปลอดภัยเนี่ยก็ก็คือปลอดภัย แต่มันมีโอกาสนะที่เราจะกินพวกนี้ไปเยอะๆ แล้วมันเกินปริมาณที่ควรจะได้รับต่อวัน มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ เพราะฉะนั้น เรามีความรู้เพิ่มขึ้นแหละ เราก็สามารถเลือกได้ โอเค ถ้าคุณจะกินของหลักร้อย มันควรจะหน้าตาประมาณนี้ ไม่ใช่หน้าตาสีเขียว ไม่งั้นสิ่งที่คุณกินคือสีนะครับ